สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อหญิงสวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ยังรอคือเก่าล่ะครับมื้อนี้บ่แม่นเสือลายตัวนี้มื้อนี้ เสือธรรมดาเนาะครับ พ่องัวครับถามพ่องัวก่อนดีกว่าครับ FC ฝันจังไดครับพ่องัว
ว่าผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามานำทาง
ย่างมานำทาง
มานำทาง
ผู้เฒ่ามาได้ไสครับนี่
เพิ่นมาไปทางใดดอกเพิ่นย่างมากอะพอดีก็นั่งอยู่ห่มไม้พักมาพ่อพอดี
เพิ่นนั่งอยู่ห่มไม้
เพิ่น นั่งอันนี้ เพิ่นย่างมาอยู่นั่งอยู่ อันนี้ฟองว่าเนี่ยนะนั่งอยู่ห่มไม้
โอ้พ่อยังงัวนั่งอยู่ห่มไม้
เพิ่นย่างมาเพิ่นก็ มาทางใดดอกเพิ่นก็มาบอกเลย
รู้จักกันอยู่บ่ครับกับผู้เฒ่าผู้นี้ครับ
มันก็ ฝันเกี่ยวแน่อยู่ดอกว่าด้นๆพุ่นล่ะบัดนี้ เพิ่นเริ่มมาใหม่นะ
เริ่มมาใหม่
เพิ่นมานำทางนั่นล่ะ
แต่ผู้เฒ่านี่บ่รู้จักกัน
บ่ฮู้จัก
ประมาณจักปีล่ะครับ
คง 3-4 เดือนนี่ล่ะ
บ่แม่นอายุนี่แหมอายุผู้เฒ่านี่แหม
โอ้ผู้เฒ่านั่นประมาณอยู่75นี่ล่ะ
ประมาณ75ปีโอ้ย ฝันมื้อใดนี่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
โอ้ครับ
ความฝันเมื่อคืน
กำลังฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่เนาะ
แม่น
งวดนี้ล่ะเนาะ
งวดนี้ตัวเพิ่นมาบอก
ครับเพิ่นมาบอกสองตัวหรือสามตัวครับ
จังซั่น เพิ่นให้สองตัว53
ให้สองตัว53งวด
53จักสิออกล่างออกบนได้ล่ะบ่ฮู้
ครับ กันไว้ทั้งสองเนาะครับเนาะ
คือล่างบน บนน้ำหน้าล่างน้ำแน่ที่
ครับ ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลกลับไปกลับมาเอาเนาะ
คือกลับไปกลับมาเอา
ครับผม
ลองเสี่ยงโชคเบิ่งหาคือตามความฝันนั่นล่ะ
ครับ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยมานี่หลายงวดแล้วเนาะครับ
หลายงวดแล้วห่างเหินไปโดนเติบแล้ว
ครับ
นี่ความมาเริ่มใหม่
กำลังเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มผันบัดหามัน มีโชคมีลาภนำกัน
แม่นครับ
ก็ซื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปนั่นล่ะ
ตัวไหนก่อนนะครับ
ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงหยังไปมัน
ครับตัวไหนก่อนครับพ่องัว
ฮะ
เลขตัวไหนก่อนนะครับเพิ่นมาบอก
ผู้บ้าบ่
บ่ที่ผู้เฒ่ามาบอกว่าหั่นครับ
โอ้53
53โอ้สามตัวเพิ่นบอกตัวไหนล่ะครับ
เพิ่นบอกได้สองตัว
โอ้เพิ่นบอกแต่สองตัวครับอายุ75ปี ประมาณ75เนาะครับเนาะ
75นี่ล่ะ
75กะเอานี่ล่ะบ่ครับ
กะว่า ทำนั่นล่ะ
อ๋อ75เอาก็เอาตามพ่องัวว่านี่นะครับ FC เพราะว่าแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ จากมันสิออกตัวใดก็บ่มีไผฮู้คือว่าเนาะครับ FC เนาะ เพื่อเป็นแนวทางอย่างเดียวครับ ลองเบิ่งอย่าขายหน้าซื้อคือพอหญิงได้ล่ะครับ นี่
คันผม
พอหญิงนี่เราขายหน้าซื้อทันทีโลดได้เรา
แม่นอยู่นะคันมักแห้งคือว่า
<laughs> เนาะครับ FC อันพอหญิงครับอันความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นครับเซียวนะครับ เป็นจังไดเลข53ตัวนี้มันเป็นตามาบ่ครับคุณพ่อ
มันก็งามอยู่แหละ
งามอยู่เนาะครับ
แม่น
อืม เป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่ได้นี่
เป็นตัวมันคิดออก
หึเป็นตาออกอยู่บ่ครับ
สิ ออก
บ้านเลขที่พ่อหยังก็57เนาะครับเนาะ
57
ก็ตรงกันกับอายุผู้เฒ่าตัวนี่
แม่น
เนาะครับพ่อหยัง พ่องัวมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะครับนี่ถือว่ามี100%นี่พ่องัวมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มี เต็มร้อยแล้วเคยผันมัน
ครับ
อันนี้ใกล้เคียงแห้ง
มันฝันใกล้เคียง
เออ
แต่
งวดวังหนึ่งก็ว่า เดียว92มันก็อันนี้62
ออก62โอ้ อ้าวบ่เป็นหยังครับกลับมาแล้วสองเสี่ยวเพิ่น นะครับสวัสดีครับ
ก็ซื้อไว้นำในตู้
ตัวใดอีกครับ
อันนี้ ไอ้ฝันว่าพระนั่งเลขมา11แต่คืนหลายคืนแล้วล่ะ
พระนางเลขมา 11 ไม่ได้ใช้อีกบาทนี่ครับ
บ่ฝันอยู่หน้า
โอ้ฝันอยู่หน้าอีกบ่ครับตัวนี้
เออ
โอ้
ก็นั่น
ให้เอาเลขมาให้11ครับ
ครูบาเพิ่นนั่งเป็นหลวงปู่นั่นล่ะเพิ่นนั่งมันหอมาเพิ่นนั่งทับ เลขมา11มื่นตาขึ้นนะ
อุ้ยหอลงมาจากท้องฟ้าเลย
เออมันเหาะเพิ่นหอมาอันนี้ก็กระทืบอันธนบัตร เพิ่นก็นั่งเลข11 เห็น
นั่งเต็งเลขไว้เลย
ตัวแดงเพิ่นนั่งข้างใต้มันก็เป็นเลขหนึ่งแดงจึ่งคืนเลย
อุ้ยสีแดงเลยบ่11นี่ครับ
เออ
เอ้า FC ฝันตัวนี้ฝัน
นี่ก็ปองหนึ่งนี่ล่ะ11นี่กับ53นี่ล่ะ
อืม
มั่นใจ
ครับ อันนี้ก็ฝันอันบางช่องเสมอนี่บ่ครับหรือฝันจักมือแล้วครับ
เออมัน เสียหามือนี่ตัวนี้
โอ้ฝัน 4-5มื้อครับผม
เออ
เอาครับ FC เนาะ เอาคุณพ่อยังแสดงความคิดเห็นกับ11นะครับเป็นตามาบ่ครับนี่คุณพ่อ
มันก็บ่แน่คือว่าล่ะบางทีมันออกก็ได้เพราะมันออกศูนย์บ่หนึ่งอาจจะมา11ก็ได้
ว่างหันมัน00เนาะครับ
แม่นเลขล่าง
โผล่ขึ้นมา11ก็ได้เด้อเนาะครับ
แม่น
อืมมีเหตุผลกับอันคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาคือเก่าล่ะครับ เราเสี่ยวเรา แค่ผาดว่าเลยจังได๋อีกครับบาดนี้พ่อหยัง อ้าวเดี๋ยวจังถามตัวเลขพ่อหยังฝันดีบ่ครับ
ก็ฝันอยู่นั่นแหละ
โอ้ยฝันอยู่เนาะเอาเดี๋ยวให้ สัมภาษณ์คุณพ่องัวแล้วซะก่อนพ่องัวอายุจักปีล่ะครับ
68สิเข้าล่ะ
68แล้วเนาะครับผมอ้าว
เออ
พ่อหยังกะ68ซ้ำกันครับ FC พุ่นน่ะ เราก็ยังเต็งตึงอยู่ได้เรา แนวเรามันก็คนโสดเนาะครับ68ซ้ำกันว่าซั่น กับพ่อใหญ่งัวเนาะครับ FC เนาะ เลข3ตัวหลวงปู่เพิ่นเหาะลงมานี่เพิ่นมาบอกบ่ครับพ่องัว
มันเห็นแต่11แล้วเพิ่งดังทับมา
โอ้เห็นแต่11เนาะ11นี่พระเหาะลงมาจากฟ้ามาบอกนั่งทับไว้เลย
เออ
แล้วก็53นี่ผู้เฒ่าย่างมาบอก
เออผู้เฒ่าย่างมาบอก 53
โอ้ครับครับครับเอ้า FC เนาะเดี๋ยวสิจดขึ้นไปให้แคปหน้าจอกับพ่องัวของเฮาครับ FC เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อหยังให้เบิ่งตัวเลขซะก่อนครับขอบคุณที่หลายครับคุณตาครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อวัวขอบัคุณค่ะคุณพ่อยังขอบคุณค่ะ
บครับผมพ่อหยังครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวัวค่ะท่านผู้ชมผีผู้เฒ่ามาบอก53แล้วก็พระเหาะลงมา เต็งไว้ค่ะท่านผู้ชม เต็งตัวเลขไว้นั่น11สีแดงจึงคืงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของผู้เฒ่านะอายุ 75 ปีค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิชมมิลาภกับคุณพ่อวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดที่1พฤศจิกายน 67 ค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิชมมิลาภกับคุณพ่อวัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูกหัว ลูกหัวสามลูกคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ